คู่นี้ไส้กรอกกับขนมปังคู่
ใช่ใช่ใช่กำลังรีบทำนะจึ๊ก
เคนะเราบอกแล้วขนมปังอันนี้มันไม่สุก
แล้วก็นี้เอาไปเอ้ยเดี๋ยวนะใครเอาไส้กรอกเปล่ามาเนี่ย
ไอ้ขนมปังเนี่ยมันยังไม่สุกอ่ะได้แล้ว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 
กินมาเอามากินไปแล้ว กินไม่ได้ให้ขนมปังมาเลยโอเคเอาคืนแล้วก็ไปย่างใหม่แบบ
อันนี้มันไปแล้วตัวเนี้ย
ขนมปังกับไส้กรอกเก็บจานแล้วล้างจานให้ด้วย
ล้างจานละหนึ่งอันนี้อีกใบหนึ่ง
มันเปลี่ยนสียังวะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือขนมปังเฉยๆอันนี้ขนมปังอันเดียว
โอเค เอาวิ่งวิ่งวิ่งอ๋อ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 หลบดีครับหลบหลบหลบเขาจะเสิร์ฟอาหาร
เรากำลังเอากล่องนี้ไปทิ้งนะ
ทิ้งแล้วสั่งเพิ่มมาด้วยกล่องนึงเอ้ยขนมปังด้วยอีกกล่องนึงไอ้หนู
ขนมปังหนึ่งกับอะไรอีก
อ๋อไอ้จี๊ดจี๊ดจี๊ดอีกแล้วจี๊ดจี๊ดอยู่ไหนลูกค้าใหม่แล้วยังจับหนูไม่ได้เลยเอาหนูมันหนีไปแล้ว
นี่กล่องอันนี้ยังไม่หมดนี่ยังไม่หมด
ไอ้จี๊ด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 เรียบร้อยเอาแล้วใครโยนขนมปังเข้าถังขยะเนี่ยเกินไปย่างนะ ไปแล้วของได้ของมามันบอก thank you แล้วก็ไอ้นี่อีกจานหนึ่งโอเคลูกค้าฝั่งซ้ายเรียบร้อยอาทึบเรียบร้อยแล้วก็โอ้ยตาลายชีวิต
เล่นเกมนี้รู้สึกตาลายมากเลยอะเค
เข้าครัวก่อนแล้วนี้ยังนั่งตีป้อมเล่นเกมอยู่เลยทำไมต้องชีวิตต้องมานั่งเป็นเชฟกระทะเหล็กอะตอนนี้
ไส้กรอกกับ
ได้หนึ่งจาน
ขนมปังคู่
เอาไป แล้วก็เอาอันนี้กลับมา เอ้ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว เอาไม่เชฟเอาไปดับไฟ
นี่ แต่เป็นลูกค้าแดกได้ไหม
จาน ลูกค้ากินไหม้ไม่ได้แต่กินดิบได้เอาอยู่ไกลเกิน
ลูกค้า อันนี้ยังไม่สุกเลยนี่
บอกไงแล้วไงว่าลูกค้ากินดิบได้แต่กินไหม้ไม่ได้เอ้ยเพิ่มอีกสองจานเอาจานเชฟจานอยู่ไหน
รอกลับมาให้
อ๋ออ๋อ
หลบค่ะหลบค่ะหลบค่ะอย่าไปเสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะ
โอ้วิทยโอ้ต้องไปใช้วิทยายุทธในการเสิร์ฟใจแล้ว อันนี้สุกแล้ว
โอเค ลูกค้าโต๊ะหนึ่งได้แล้ว
โอเคเอาไส้กรอกปิวเอาแล้วไอ้นี่อยู่ไหนโอเคขนมปัง
อีกโต๊ะหนึ่งเป็นไส้กรอกเปล่ากับขนมปังไส้กรอก
ฮะไส้กรอกเปล่ามาละ
ไส้กรอกเฉยๆกับขนมปังไส้กรอกด้วยหนุ่ม
เรียบร้อยเอาไปก็นี่หนึ่งแล้วก็ขนมเอ้ยไม่ใช่ขนมปังไส้กรอกเรียบร้อย เฮ้ยอะไรไม่เอาเชฟเอ้ยมันบั๊กอะเชฟมันทำไมมันไม่ได้มันอยู่ข้างล่างไปเก็บไปเอาไปเผาเอาไปจัดการซะ
เคนะกูว่าเราว่านะร้านเราจะเจ๊งเพราะว่าไส้กรอกไหม้
มันขอเป้าวันนี้125เราได้130ยอดเราขึ้นละเฮ้ยมันไม่เชฟเอาถังดับเพลิงมาโต๊ะแคชเชียร์ไหม
โต๊ะแคชเชียร์
โต๊ะแคชเชียร์ไหมเอาหายแล้วดับดิเอาดิเอาไอ้นี่เติ้ลเอาไส้กรอกหนึ่งแล้วก็ไส้กรอกกับขนมปังหนึ่งโอ้ยกองเกะกะทิ้ง
ไอ้เหี้ย ไส้กรอกกับไส้กรอกขนมปัง
เอ้ยไอ้จี๊ดลงถังยางไปซะนี่
ไส้กรอกกับไส้กรอกขนมปังเฉยๆเราเอาไส้กรอกลงแล้วเอ้ยเราเอาขนมปังลงแล้ว
โอเค
ทำเผื่ออีกโต๊ะหนึ่งด้วย
เอาจาน โยนให้ละ
โอเคไส้กรอกขนมปังคู่
ขนมปังนี้ได้แล้วโอ๊ยเอาจานหายได้
เดี๋ยวก่อนไส้กรอกหายไปไหน
เอาเราใส่กรอกหายเอาจานไปอยู่นู่นได้ไงไอ้ที่มีโจรขโมยเอามาเอาละจานนี้
ขนมปังหนึ่งขนมปังหนึ่งขนมปังหนึ่ง
ได้ยอด ไอ้จานเนี้ยมันของดิบทุกอย่างเลยไม่เอาให้ลูกค้ากินไม่ว่าเอาไปตั้งเปล่าด้วยเอายางคู่ไปเนี่ยการเสิร์ฟจานแบบใหม่เอาจานลงไปทางกระทะนั่นแหละเดี๋ยวมันก็สุกเอง
เฮียเค
ลูกค้ามาโอเค
เป็นไส้กรอกเป็นขนมปังคู่
เอาไป เอ้ยจะเอาชิบหายจานล้างจานอยู่จานหายไปเออจานอยู่ข้างล่างโอเค
โอเคลูกค้าอันนี้ก็เสร็จแล้วอันนี้ยังไม่หมดโอเค
ลูกค้าเข้ามาใหม่สั่งไส้กรอกหนึ่งแล้วก็ไส้กรอกกับขนมปังหนึ่ง
ไส้กรอกหนึ่งไส้กรอกขนมปังหนึ่งเคได้ทำอะไร
นี่ ทำไส้กรอกเรียบร้อยแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราทำไส้กรอกขนมปังให้สุกแล้วเค
จานบินได้
หลบหน่อยสิเคแน่สุกแล้วอันนี้
เอาไปเสิร์ฟดิโอ้เมื่อไหร่จะจบวันหนึ่งนี่วันหนึ่งมันนานจังวะอะไรวะไหนดูดิตอนนี้ เงินเข้าทุน39เงินเข้าร้าน63คุ้มเหลืออีก90วิตอนนี้ลูกค้าเข้า
เคนะเราปวดหัว
ใครพาเกมไม่เล่นเกมเนี่ยไม่ใช่เคแล้วกันนะอ่าฮะเอ้ยสั่งไปสั่งไส้กรอกขนมปังเพิ่มอย่างละกล่องปกติเขามีแต่เข้าครัวตั้งแต่อายุ17เข้าครัวอายุตั้งแต่14ใช่ไหมเข้าครัวตั้งแต่อายุ20ครับ
เป็นไส้กรอกกับไส้กรอกขนมปัง
รถมาแล้วจ้าไปรับของด้วยอย่าลืมเซ็นบิลนะ
เราเอาไส้กรอกเข้าตู้เย็นแล้วนะจะได้หยิบง่ายๆ
อ๋อเอาเรื่องมาลูกค้าเอาเดี๋ยวไปย่างให้ลูกค้าบอกอาหารดิบใช่ไหมจะไปเนี่ยสุกแล้วบอกป๋าด้วยนะลูก
ไอ้เหี้ยเคนะจานสกปรกด้วยนะ
ไม่สุกให้มันรู้กันอ่ะเออนี่ไงการ adapt ของกินเรียบร้อยเนี่ย จานหนึ่งเสิร์ฟได้2เมนูเอ้า
เคนะไอ้เหี้ยกูจะบอกว่าถ้าลูกค้ามันให้ติปอะมันจะบวกเวลาเพิ่มด้วย
แล้ว เรื่องของเขาเราเก่งอยู่แล้วเมนูอะไรวะเขาเรียกอะไรแล้ววะขนมเอ้ยหนูไอ้จีจีขนมปังนมปังไส้กรอก2จานเอ้ยจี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 มานี่นี่
ปังไอ้แล้วหนึ่งกล่องไส้กรอกอีกหนึ่ง
ขนมปังอีกหนึ่งโอเค
ขนมปังไส้กรอกสอง
จานอยู่ข้างหลังไอ้ไส้กรอกหน้าได้ละไส้กรอกหน้าได้ละลูกค้าเข้ามาเพิ่ม
เดี๋ยวเราเอานี่ออกก่อน
เอาไส้กรอกหนึ่งไส้กรอกนี้ได้ละเดี๋ยวนะไว้นี่ แล้วก็ ไว้นี่ เอาไปลูกค้า แล้วก็ไส้กรอกนี้เอาลงเลยแล้วก็จาน ล้างจานเพิ่มให้หน่อยดิแล้วก็ขนมปัง ย่างไว้ก่อนสัญชาตญาณเชฟมืออาชีพมั้ง เอาไป แล้วก็นี่ไส้กรอก
ไส้กรอกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วบอกให้สั่งอย่างละหนึ่งกล่องอ่ะ อย่าบอกไม่ได้สั่ง
ไม่เมื่อกี้ก็สั่งอย่างละหนึ่งกล่องแล้วนะ
ไหนว่านี่ขนมปังอันนี้ก็ขนมปังอีย่างนี่ใส่กรอกอยู่ไหนอ่ะเตินเอาไส้กรอกหายบอกแล้วไงว่าของถ้าของมาไม่ครบอย่าไปเซ็นบินโอ้เรียบร้อย
สั่งให้แล้วค่ะ
โอ้นี่ต้องเสียตังค์แล้ว เอ้ยไม่เชฟไม่โอ้ถักมาเพิ่มอยู่ไหน กดไงอ่ะกดพ่นกดพ่นยังไงเอาขี้ขวา โอเคคิด ไปรับของไม่ครบไม่ต้องเซ็นบิน
อ่าไส้กรอกธรรมดาเฉยๆหนึ่ง
สวย อ๋อเก็บปะ
ขนมปังหนึ่ง
อ๋ออีจีจีใหม่แล้ว
อันนี้ไงไอจิจิแปลว่าไอจิจิมันเด็กไส้กรอกเพราะเราแน่เลย อ่าไส้กรอกกับขนมปังอีกหนึ่ง
ไส้กรอก
ได้แต่
อ่ะไส้กรอกจานอย่าสั่นดิ
โอเครู้แล้วมันหายไปไหนมันจมลงโต๊ะนี่
ไปหยิบไปเก็บมันมาดิตัวยาวอ่ะเต๋อนะไปคุยมันมา
นี่ไงมันเก็บลงโต๊ะมันเข้าไปสิงในโต๊ะ
ไปเก็บมา
เก็บเอามาแล้ว
เยี่ยม
หมายถึงไส้กรอกนะ
เอา แล้วก็ไปเบิ้ลเพิ่มกำไร151 บาท โอ้ my god
151 ดอลหยุดก่อนไหมเครู้สึกปวดตามากเลยอะตอนเนี้ย
ร้านกี่ดาวแล้วนี่ทำไมคนไม่เข้าร้านแล้วเนี่ยร้านมันบอกว่าอยู่ในขั้นระดับที่ว่าดีเยี่ยม customer ได้ใบรับรองแพทย์มาเลยนะเว้ย <laughs> เกี่ยวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูปวดหัวไอ้เค
อ๋อเนี่ยมันมีสูตรทำอาหารด้วยนี่หว่ามันต้องอ๋อถ้าเป็นฮอทดอกที่แบบว่าเรียงกันก็คือเป็นฮอทดอก open เราต้องแบบเอามีดมาผ่าด้วยเอ้าเราเสิร์ฟอาหารมั่วฮะ
เคนะเคนะ เคนะฮอทดอกกับฮอทดอก
เออ
ฮอทดอกขนมปัง
ฮอทดอก open โอเคฮอทดอกมันมีฮอทดอกแบบว่าเราต้องใช้มีดผ่าด้วยนะเรื่องมาก
เหี้ยทำไมเรื่องมากจัง
สูตรอาหารร้านเรานี่มันไม่ธรรมดาจริงๆเลยแล้วมีดอยู่ไหน
อยู่ด้านนอกเค
โอ้มีขยะ มีดหายโอ้ชิบหายแล้วมีราคา50 บาทไปสั่งจากลาซาด้ามาดิมีดหาย
มีดไม่มีขายเค
ชิบ หายแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่เป้าเนี่ย
ไส้กรอกกับไส้กรอกธรรมดา
หามีดแป๊บนึงเดี๋ยวจิตวิญญาณจากโลกกูเม่มันจะมาหาเองแหละมีดอยู่ไหนวะมีดหาย
ชีสมันแดกเข้าไปหรือเปล่า
หนูอ๋อนี่ไงมีดอยู่หน้าบ้านโอ้เจริญนะแล้วก็พาขนมปังเฮ้ยใครขโมยขนมปังไป
ลูกค้าแดกแล้วเค
โอ้
ลูกค้าแดกขนมปังไปไม่ผ่าไปแล้ว
ได้ใบรับรองแพทย์มาได้ไงว่าเราเป็นพนักงานดีเด่นของร้านนี้
ว่าเราเป็นเจ้าของร้านไงเค
เนี่ยหน้ายิ้มเลยเนี่ยลูกค้าบอกคุณเป็นร้านอาหารที่ดีมากพนักงานบริการได้โคตรดีฉับฉับฉับดีโอ้โอ้เอาโอเคเอ้ยเอามาเอ้ยจานร่วง
ใส่ อันนี้เองด้วย
โหชีวิตแล้วก็ฮอทดอก
<laughs> อยากผ่า
อันนี้ฟิวชั่นละมันฟิวชั่นละเอาไป
อันนี้ก็อันนี้เคไส้กรอก
อะไรดิบวะไม่ใช่ fantastic โอเคมันบอกว่าดีอะ
โอเคลูกค้าไปอีกโต๊ะหนึ่งแต่ร้านเราไม่ต้องใช้สัตว์ไหลเหรอเค
ล้างจานแบบนี้แหละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะไม่เค
เนี่ยกากหมูได้อีกหนึ่ง
ยอยู่หลังร้านอาหาร ทั้งชีวิตเคมีอยู่สองอย่างคือเป็นเด็กเสิร์ฟอะ
ทีนี้หยุดเลิกเล่นเกมนี้ก่อนไหม
ทำไมคิดแล้วอ่ะ
ปวดหัวมากเลยอ่ะ
เคบอกแล้วอ้าว
เราขอออกก่อน <laughs> ปวดหัวมาก
ไม่ได้เลเวลด้วย